500พี่ ปกติมันลูกละ 2,500 ใช่ไหมซื้อ2ลูกพี่ต้องจ่าย 5,000 แต่ว่าพี่จ่ายแค่ 4,500 2 ลูก 4,500 คุณพี่ ใครเอา10ลูก20ลูก30ลูกขึ้นไปแจ้งได้เดี๋ยว โปรให้อีก
อืม
ของเยอะพี่ปีนี้ต้องการเคลียร์สต็อกให้หมดนะคะ
สวยมากเลย
ต้องการเคลียร์สินค้าให้หมดสต็อก โปรโมชั่นให้ไปเลย ถูกๆไปเลยจ้ะใครรับรีวิวส่งให้ฟรีด้วยนะจ๊ะใครรับตัวรีวิวส่งให้ฟรีนะ
ไหนมาดูดิ
แป๊บหนึ่งโชว์ให้ดู ไปฟังเลยเนาะไปฟังมาเลย หนึ่งกระสอบมีทั้งแบบซิปหน้าและแบบสวมนะคะแบบซิปหน้าเป็นยังไงก็คือเป็นแบบนี้เดี๋ยวใส่ให้ดู งานจะเป็นแบบใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยพี่จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กไปจนถึงไซส์ใหญ่นะคะถ้าเป็นรุ่นนี้นะ
อืม
นี่ ใส่ได้หมดทั้งผู้ชายผู้หญิงอันนี้จะเป็นแบบซิปหน้าก็คือเป็นใส่คลุม นะคะ นี่ มีหมวกนะจ๊ะ เป็นเบอร์ B เบอร์ B เบอร์ B นะ <laughs> เกรด B ลูกค้าต้องเอาไปซักก่อนอันดับแรก ซักรีด ตัวไหนไม่มีขุยผ้าใช้ที่เก็บขุยเก็บนะคะพี่เพราะว่างานสเวตเตอร์เขาจะต้องทำนะคะ ทำแบบนี้โอ้ยังกี้พี่แยงกี้สวยๆน้องแคร์ไปไหนวันนี้น้องแคร์ไม่เข้าค่ะวันอาทิตย์ก็บางทีก็จะ ไป ทำ ธุระปะปังที่ไหนไม่รู้ <laughs> วันนี้น้องแคร์ไปทำธุระปะปังที่ไหนไม่รู้พี่วันนี้ไม่มา วันนี้อยู่กันแค่ มาเหมียวไปแกล้งมัน วันนี้อยู่กันแค่นี้พี่ น้องแคร์ไม่มาวันนี้เด้อ
อืม
ลูกค้าบอกเอ๊ะทำไมวันนี้ไม่เจอใช่ไหม ฉันเอาป้ายไปวางไว้ไหนดีกว่าพี่เบนซ์เอา มาครับ <laughs> นี่นะ นกแก้วนะ 2,500 รีวิวส่งฟรีพี่แยงกี้สวยๆเลย มีลายพรางมาด้วยไซส์นะตั้งแต่ S M L XL เลยรวมนะคะพี่ดูตัวนี้สีสวยมากเลยอะ สีนี้สวยจังนี่ ซักรีดนะคะขายดีมากตอนนี้นะคะ
แล้วก็
แล้วหนูโปรให้พี่ โปรให้แล้ว 2,500 โอ้พี่ดูนกแก้วตัวนี้ สกรีนทั้งแขนแล้วก็สกรีนแบบ ด้านหลังนะคะ โอ้น้องแชมป์ค่ะพี่ งานแชมป์ปักค่ะ แชมป์เห็นไหม งานแบรนด์มีให้ลุ้นทุกกระสอบ ออกมากออกน้อยต้องลุ้นจริงๆใครไม่ชอบลุ้นรับมาเลยกระสอบนี้ ได้ทุกตัวจ้ะ มีของเยอะนะพี่ใครซื้อเยอะทักมานะ ตอนนี้ก็คือเอาโปรไปกระสอบเดียว 2,500 2 กระสอบลดอีก500เน้นหมดพี่ปีนี้เน้นหมด พี่ดูนะงานสวยนะเนี่ย ซักรีดนะคะ ขายดีแน่นอน นี่สเวตเตอร์ฮูด US นะจ๊ะ
อ่ะ
โอ้โหมาได้ไงจ๊ะ
อืม
พี่ สกรีนสวยๆค่ะเห็นไหมใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยลูกค้าจ๋าใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลย
ขอดูปีแป๊บ
โอ้เท่จุงเลยลายไฟ ใครรับก้อนนี้มาเลยนะ โอ้ยมองเห็นไหมล่ะพ่อ
อืมเห็นปีก่อน มองไม่ชัด
<laughs> พี่ตัวนี้สวยเป็น ลายไฟนี่ไฟที่แขน
อืม
ไฟที่แขนสองข้างเท่ๆ
เฮ้ย
ลายไฟเท่ๆเลย นี่ สกรีน
เฮ้ยโอ้โห
พิงฟอยพี่ พิงฟอยก็มาจ้าพิงฟอยโอ้ยใครจะเอาเลยพี่จ๋า ใครรับรีวิวรับรีวิวพี่กิติพานขอบคุณค่ะคุณพี่แคปทักแชทไว้เลยแคปทักแชทไว้เลยครับ
ชื่อจริงๆอืม
อะไร <laughs> น้องอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยขอแอบดูหน่อยเจออะไร แป๊บหนึ่งพี่รอน้อง น้องก็แอบไปให้ดูอีก
อือฮึ
น้องบอกขอผมส่องก่อนว่าใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ไหม ใช่จริงๆ <laughs> ใช่จริงๆด้วยนะจ๊ะ พี่มันเป็นเกรด B มันต้องเอาไปซักรีดนะ แต่พี่ดูความเกรด B แล้วหนูเจอ Carhartt พี่สเวตเตอร์ฮูด Carhartt แพงมากเบนเขาขายกันเท่าไหร่
ไม่รู้
อ้าวทำไมพูดเป็นอย่างเงี้ย <laughs> เบนน่ะส่องทุกคืน อะไรอ๋อ พี่ไปดูได้เลยเนี่ย เขาขายกันในไลฟ์สดแพงนะคะ Carhartt เจอได้ในกระสอบจ้ะใครเจอก็ คัดแยกเอาโปโลตัวนี้ คัดแยกทำราคาได้เลยนะคะงานหัวงานหางตัวนี้งานแชมป์ค่ะ แชมป์แชมป์สวยๆ คุณพี่ใครจะสั่งกระสอบใหม่สั่งได้หูดาร์ตพี่เอ้ยมองเห็นโลโก้ไหม ดาร์ตค่ะ มีแถบตรงนี้นิดนึง ดาร์ต big logo เห็นไหมคุณพี่มีสิทธิ์เจอหูคุณพี่เอ้ย ไหน คุณพี่จ๋าเป็นยังไงบ้าง 2,500 จัดไป 45 กิโล100 ตัวบวกลบ
ใครได้อะ
90-100 ตัวบวกลบ
เอฟ
จะมีทั้งผ้าพื้นแบบนี้นะคะ แล้วบางตัวก็มีสกรีนบางตัวก็มี ปัก DC ไซส์เริ่มตั้งแต่ไซส์เล็กจนถึงไซส์ใหญ่ ว้าวพี่เอ๋ยดาร์ตอีกแล้ว ดาร์ตชมพูของสาวสาว สาวสาวสายหวานค่ะพี่เจอดาร์ตตัวนี้ไป หวานเจี๊ยบ หนึ่งกระสอบจะมีทั้งหัวผ้าและหางผ้าให้พี่ๆคัดทำราคาแต่อันดับแรกหนูแนะนำพี่ต้องซัก หนูย้ำเลยนะสเวตเตอร์ฮูดเนี่ยพี่ต้องซักของถึงจะสวย ไอ้พวกงานเสื้อยืดแต่บางทีไม่ซักไม่เป็นไรแต่คือสเวตเตอร์ฮูดแต่ต้องซัก เขาถึงจะดูใหม่และดูแบบน่าซื้อนะคะ ตัวนี้ H&M โอ้ยสวยเธอ แอโร่ของสาวๆค่ะพี่น่ารักมากเลยงานปักสีของจริงอ่ะสีชมพูหวานๆน่ารักเลยพี่แต่พอเข้ากล้องแล้วมันจืด สีจริงคือสีชมพูหวานๆเลยตัวเนี้ย น่ารักมากนะคะ ทำราคาได้พี่ ตัวไหนสวยตัวไหนแบบสกรีนสวยๆเนี่ยอย่างตัวเนี้ยได้ราคานะ ฟอนต์อะ เป็นฟอนต์แบบเนี้ยงาน US เป็นฟอนต์อะสวย งานฟอนต์ แล้วป้ายเป็นป้ายนะ เนี่ยคุณพี่ ซักรีดนะสวยหลักร้อยคุณพี่เขาขายกันหลักร้อย ตัวไหนไม่สวยขายหลักสิบไป20 30คุณพี่เซลไปเลยอันนี้ก็สวยเนี่ยถ้าเกิดพี่ซัก สีพื้นสีดำล้วน เนี่ยงานซิปหน้าเหมือนตัวที่หนูใส่อยู่คืองานซิปหน้านะคะ เนี่ยมันจะแบบ เป็นงานซิปหน้าแบบนี้ เห็นไหม ใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลย กีฬาขาสั้นหญิงแบรนด์ไม่มีคุณพี่ กำมะหยี่ซิปหน้าน่ารักมากคุณพี่ถ้าซักรีดเนี่ยสวย กางเกงกีฬาหนูจะมีแต่รวมชายหญิงแล้วก็รวมแบรนด์นะคะพี่ถ้าเป็นแบบเฉพาะเจาะจงหญิงล้วนแบรนด์ล้วนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีมาเลย จะมีแต่รวมมาให้นะ โอ้เห็นไหมเนี่ยหัวแดงก็สวย ใครสนใจสเวตเตอร์ฮูดทักได้เลยนะคะติดต่อได้ตลอดเลยนะคะพี่มีของเยอะมากมีพร้อมส่งแล้วขายทั้งปีไม่ได้ขายเฉพาะแบบช่วงสิ้นปีนะหนูขายทั้งปีนะคะ หนูขายทั้งปีเลยคุณพี่ แล้วพิงค์เดี๋ยวหนูไปขึ้นด้านหลังก่อนนะ นี่ก็สวยนะ ใครใช้ของเยอะทักได้เลยนะ100 ลูก200 ลูกก็มีของพร้อมส่งเลยนะรุ่นนี้ หรือใครอยากได้แบบไม่มีฮูดก็มีนะ แบบไม่มีหมวกค่ะเป็นคอกลมก็มีนะ เดี๋ยวก็ขายดู หัวผ้าคัดแยกเป็นราคาเลยนะพี่ หางผ้าขายราคาถูกไปเลยหัวผ้าเน้นของนะคะ ไม่สามารถขายราคาเดียวกันได้ทุกตัวนะงานกระสอบนะ เดี๋ยวร้อยมีราคาอยู่นะคะ
อ๋อ ผมก็
ใครไลฟ์สดเยอะๆใช้ของเยอะๆทักมา คุยกันได้นะลูกค้าทักมาคุยกันได้ เดี๋ยวให้ดูทุกตัวเลยพี่ว่างานมันจะประมาณไหนเนี่ยอย่างนี้ก็สวยนะ อย่างนี้ก็สวยนะถ้าซักรีดอ่ะ เนี่ย งานซิปหน้านะคะ มีทุกไซส์เลยนะรวมทุกไซส์เลย อุ้ย Red Sox เนี่ย
อืมอืมอืม
Red Sox Red Sox Red Sox
นี่ นี่นะ
พี่ไม่รู้จักเลย งาน Red Sox ค่ะ Boston Red Sox นะคะพี่
มาเก็ตติ
นี่ก็สวยดีนะพี่ ใครรับกระสอบใหม่ทักได้เลยนะจ๊ะ ขายดีขายดีมากพี่ตอนนี้ ทุกวันนั้น วัน ไม่ต้องรอเปิดรีวิวเลยนะรุ่นนี้ใครดูย้อนหลังทักได้เลยเนี่ยพี่ ซิปหน้าสีฟ้าคือถ้าพี่ทำก่อนสวยๆอ่ะ เหมือนที่หนูใส่นะพี่น้องๆผู้หญิงน้องๆสาวๆนักเรียนชอบมากนะงานซิปหน้าสีเขียวสีฟ้าสีอะไรอย่างเงี้ย ได้ราคาเหมือนกันนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์นะ งานซิปหน้าพื้นๆแบบไม่มีลายอะไรเลยอย่างเงี้ยพี่คนก็ถามหากันนะ สีเหลือง สกรีนหลังแบบนี้ ขาสั้นรวมชายหญิงขาสั้นรวมชายหญิงมีค่ะพี่มีค่ะทักแชทได้เลย ทักแชทมาเลยเดี๋ยวหนูส่งรีวิวให้ดู มาแคปสเวตเตอร์ฮูดกันก่อน มีทุกอย่างเลยพี่ทักมานะ ป้ายนกแก้วเกรด B โปรโมชั่นปกติ 2,900 นะคะลดเหลือ 2,500 บาทไม่พอนะพี่ใครซื้อ 2 กระสอบลดอีก 500 บาทนะคะเท่ากับซื้อ 2 ลูกจ่ายแค่ 4,500 พี่ตกลูกละ 2,250 บาทคุ้มสุดๆนะคะใครซื้อเยอะกว่านี้เดี๋ยวให้ราคาพิเศษนะคะพี่ทักมาคุยกันได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ